สวัสดีค่ะ สวัสดีครอบครัวทางจิตวิญญาณของแม่หมอฟางทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่หมอฟางมากับหัวข้อคลิปเลยก็คือ Higher Self อยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆเนาะ Higher Self ของคุณต้องการที่จะสื่อสาร เรื่องใดกับคุณนั่นเองนะคะ แม่หมอสัมผัสได้ถึงเนาะ อารมณ์และความรู้สึกอะมันมา มันเป็นความรู้สึกที่ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง กับความรู้สึกที่ไม่ชัดเจน บางคนบางท่านหมดไฟ อ่อนล้าอ่อนแรงเหนื่อย ต้องการกำลังใจอะ ประมาณนี้ เป็นความรู้สึก ต้องการกำลังใจ สิ่งเดียวเลยนะ สิ่งเดียว ไม่สิ่งเดียว หลายสิ่งเหมือนกัน แต่อย่างแรกเลยที่แม่หมอฟางคนนี้อยากจะบอกกับเพื่อนๆเลยก็คือ อย่าลืมที่จะโอบกอดตัวเอง อย่าลืมที่จะบอกรักตัวคุณเอง คุณไม่ได้ไม่เหลืออะไร คุณยังมีตัวคุณอยู่ คุณยังมี higher self คุณยังมีจิตวิญญาณของคุณ อย่าหลงลืม อย่าหลงลืมตัวตน อย่าอิน ไปซะทุกเรื่อง ไม่การใช้ชีวิตของเรา บทบาทหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ แม่หมอฟางไม่ได้ให้คุณละ แต่ให้คุณมีสติมากยิ่งขึ้นในการใช้ชีวิต ในการจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราขาดสติอย่างเงี้ย เราจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างผิดพลาด แล้วมันจะกลายเป็นคุณจะยิ่งเจ็บช้ำ แล้วมันจะซ้ำให้เราไม่ได้ก้าวไปข้างหน้า แต่ถ้าคุณมั่นใจในสัญชาตญาณ intuition ของตัวคุณเอง คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีสติ คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความที่ใช้ ปัญญา ในการแก้ไขปัญหาและฟันฝ่า ผ่านอุปสรรคนั้น จิตวิญญาณของเรามาเพื่อเติบโตและก็เรียนรู้ ขยายสิ่งต่างๆที่เรา ต้องเจอ ว่าเราจะผ่านมันได้ยังไง จากบททดสอบต่างๆ ผ่านกายภาพของพี่ๆเพื่อนๆที่มาฟังของแม่หมอฟางเนี่ย ทุกท่าน อุปสรรคและปัญหาหรือภาระหรือบททดสอบแล้วแต่คนจะพูดเนาะหรือที่เรียกว่ากรรมนั่นแหละ มาจากการที่เราดึงดูดเนาะจริงๆมันก็เรื่องเดียวกับพลังงานนั่นแหละอยู่ที่เราจะทำความเข้าใจได้อย่างไร คราวนี้สิ่งที่เรามาเจอมาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ล้วนแล้วแต่ มาเพื่อให้คุณ เติบโต แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะมันมาเพื่อให้คุณ กลับเข้ามาภายในตัวเอง คุณจะเติบโตได้จากสถานการณ์ร้ายๆทั้งนั้นแหละ แล้วคุณ จะปลดระวางทุกสิ่งทุกอย่างได้จากการที่คุณกลับเข้าสู่ภายใน นี่คือคำตอบเลย คำตอบเลย นะคะ เอามาให้ไพ่สำหรับนี้ในการเล่าเรื่องนะคะแม่หมอฟางสัมผัสพลังงานแล้วค่อนข้างที่จะลึกแล้วเขาค่อนข้างที่จะขยายเปิดหลายใบนิดนึง เขาจะเล่าเรื่องแล้วเขาจะทำให้เราเข้าใจแบบ จิตวิญญาณอะ เรื่องเกี่ยวกับ ค่อนข้างที่จะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนิดนึงนะคะ การที่เรามาเจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้วเนาะ ที่เรามารับฟังหรือว่า มาได้เจอกันแปลว่าถึงวาระแล้วที่ได้คุยได้พูดคุณเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณมาไม่มากก็น้อยแล้วนะคะแม่หมอฟางเป็นคนหนึ่งที่เห็นตัวเลขซ้ำๆเลยทำข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลข Angel ด้วย นะคะแล้วก็ทำเป็น playlist ไว้นะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ลงไว้บ้างเป็นบาง Angel นะคะประมาณนี้ตอนแรกกะว่าจะทำช่องของตัวเองเนี่ยนะ ในพื้นที่ส่องสว่างของแม่หมอฟางเองเนี่ยนะว่าจันทร์ถึงศุกร์จะมาเปิดไพ่เนาะแล้วเสาร์อาทิตย์จะมาให้องค์ความรู้ประมาณนี้นะคะแต่ก็ แล้วแต่ ภายในเลยก็แล้วกันเพราะไม่อยากอันนั้นแหละ ทุกๆช่วงชีวิตนะตอนนี้เกิดความรู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเร็วรวดเร็วแล้วก็หลายเรื่อง สิ่งที่เราคิดไว้บางทีมันเกิด มันเหนือความคาดหมายอะ บางสิ่งบางอย่างก็คาดไม่ถึง เลยก็ว่าได้มันเป็นเพราะเราดึงดูดแล้วมันเป็นเพราะแรงสั่นสะเทือนในตอนนี้ด้วย ประมาณนี้นะคะที่อยากจะเกริ่นบอกตั้งแต่แรกเลยเนาะ444มา เอาเป็นว่าขออนุญาตค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปัก รักษาเพื่อนๆอยู่ณตอนนี้ขอเช็คพลังงาน ของเพื่อนๆนิดนึงเนาะแล้วถ้าใช่ถ้าตรงแล้วเราไปดูกันต่อว่า Higher Self อยากจะเล่าเรื่องราวอะไร ว่า Ten of Cups รู้ไหมว่าไพ่บอกอะไรกันแม่หมอฟาง ใต้สำรับเป็น The High Priestess ทุกคนล้วนเป็นจิตวิญญาณและเป็นครอบครัวทางจิตวิญญาณและทุกคนเชื่อมโยงกันทุกคนคือครอบครัวทางจิตวิญญาณและผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังก็จะได้รับสารที่จะสื่อออกไปหลังจากนี้ไปพร้อมกันเลยไม่ต้องมาแยกพลังงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้ พลังงานเขาดีจังเนาะเอาเป็นว่า Higher Self อยากจะสื่อสารสิ่งใดกับ ทุกท่านคะ Higher Self ของเพื่อนๆเองเนาะ อยากจะสื่อสาร เรื่องใดกับเพื่อนๆคะหรือมีข้อความใดที่อยากจะ ให้เพื่อนๆได้ รู้ในตอนนี้ Two of Wands ขอเปิดทีเดียวเลยนะคะ Nine of Cups สามดาบ มาให้กำลังใจ นะ The Lover มาให้กำลังใจ มากๆ Four of Cups Six of Wands Wheel of Fortune The Sun ทักทายค่ะ ทักทายเจ้าของคลิปเนาะ ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่กับแม่หมอฟางอยู่แล้ว ฟังจากที่ไม่เข้าใจจนเข้าใจแล้วก็ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ Higher Self มีข้อความที่อยากจะส่งหาเพื่อนๆเลยก็คือ ให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ ให้มองโลกให้กว้าง มองทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง แล้วมองสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำ ไม่เอาความรู้สึกใดเข้ามาแฝง ไม่สานต่อวาระกรรม อยู่กับเนื้อกับตัวให้ได้ก่อน เชื่อมั่นในจิตในใจของตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่ภายในรู้สึก ให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วคุณจะได้รับการ support ระหว่างทางอยู่เสมอในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูครูบาอาจารย์ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใด มีเหตุปัจจัย ให้คุณได้เจอ ให้คุณได้ทำ ให้คุณได้รู้สึก เพื่อให้คุณได้ก้าวข้ามผ่านและเกิดความตระหนักรู้ เข้มแข็ง เพื่อให้คุณได้ปลดล็อกตัวตนเก่าๆ ตัวตนอีโก้ ปมในวัยเยาว์มัน จะประทุขึ้นมา เพื่อทำให้คุณได้ค้นพบกับเนื้อแท้ของคุณจริงๆ ค้นพบกับตัวตนภายในของคุณจริงๆ ที่เรียนรู้เข้าใจ ให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางให้ได้อย่างแท้จริง ถ้า ยังจมปลักอยู่กับความสูญเสียตัวตนเก่าๆ ตัวตนอัตตาอีโก้ เธอจะไม่ได้รับฟังอะไรเลย เธอจะไม่ได้มองเห็นความสวยงามที่มีอยู่มากมาย ที่ Higher Self กำลังพาให้คุณไปเจอเลย ถ้าดึงดูดแต่เรื่องราวที่เป็นใน low vibration ในเรื่องของพลังงานลบ ความยากจน ความอดทน อดกลั้น ความที่ต้องเจอกับเรื่องราวที่ทำให้สูญเสีย เสียอกเสียใจ ปมอะไรต่างๆก็ตาม ถ้ายังมองไม่เห็นแง่บวกตรงนั้น เธอจะผ่านมันไปไม่ได้เลย จงมอง อีกฝั่งหนึ่ง จงมองให้เห็นอีกฝั่งหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านเสมอ ในยามที่มืดมิดย่อมมีแสงสว่าง ในแสงย่อมมีเงา แล้วเวลาที่ตัวเรากำลังได้ค้นพบกับตัวเรา มันต้องเจอตัวเราอีกด้านหนึ่งเสมอ ให้เชื่อมั่น ตัวตนที่แท้ที่เป็นเนื้อแท้ มันกำลังจะ ได้จับมือกันแล้ว ได้สัมผัสแล้ว ขอให้มองให้เห็นกับสิ่งที่ Higher Self กำลังพาเพื่อนๆไปเจอ เพราะท้ายที่สุดเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการเดินทาง มันคือวัฏจักรที่ชีวิตจะต้องมีการเติบโตเพื่อให้เราได้ไปสู่ตัวตนใหม่ๆ ยอมรับซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ไม่ได้เจอ แค่เหตุการณ์เดียว เคยเจอมาแล้วกับเหตุการณ์ ด้านอารมณ์ความรู้สึก เคยเจอมาแล้ว การเปลี่ยนแปลงในชีวิต ความรู้สึกหดหู่ ความรู้สึกเสียอกเสียใจ การที่จะต้องเติบโตกัน ไปจาก คอมฟอร์ตโซน การตื่นขึ้นจากการกระชาก เรื่องอะไรก็ตาม เคยเจอมาแล้ว และครั้งนี้มันจะดีที่สุดสำหรับคุณ มันจะพาคุณไปสู่จุดที่ดีที่สุด Higher Self อยากบอกกับคุณว่าแสงสว่างมันกำลังได้เจิดจรัสอีกครั้ง จงเห็นทิศทางที่ Higher Self ไกด์คุณ การสูญเสีย ความเสียอกเสียใจ ตัวตนอัตตาอีโก้ครั้งนี้คุณเสียไปแล้วคุณได้อะไรมา มันมีบางสิ่งบางอย่างที่จบสิ้นแล้วบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วมันดีที่สุดสำหรับคุณ นี่คือสิ่งที่ Higher Self อยากจะบอกกับเพื่อนๆนะคะ จงมองให้เห็น เห็นไหม จงมองให้เห็นว่าหยิบมา2ใบ โอ้หยิบมา2ใบ 10เหรียญ ใต้สำรับ 10ถ้วย 10เหรียญ เดี๋ยวฟูคุณจะปลดล็อกทางด้านการเงินนะ 10ดาบก็มา คือไปให้สุดในทุกๆทาง นี่คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมา Five of Swords เขาเปิดอีกนิดนึงนะคะ อบอุ่นใจนะ เป็นพลังงานที่อบอุ่นใจ อบอุ่นจัง เป็นพลังงานที่อบอุ่น ใส่พลังงานคุณสัมผัสได้ไหมคะว่า เขามาให้กำลังใจเนาะ Higher Self อยากบอกว่าอย่าท้อนะ อย่าท้อนะ อดทน การที่คุณผ่านจุดจุดนี้ไปได้ คุณจะรู้ได้เลยว่า คุณเก่งแค่ไหน ถ้าคุณไม่เจอบทนี้ บททดสอบครั้งนี้ คุณจะไม่ได้รู้เลยว่าตรงนี้มันไม่เหมาะกับคุณ สถานการณ์เนี้ยไม่เหมาะกับคุณ องค์ความรู้ องค์ความรู้นี้หรือสิ่งที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ ความรู้สึกณตอนนี้มันไม่ใช่ มันไม่เหมาะกับพลังงานณปัจจุบันของเพื่อนๆ ถ้าพลังงานคุณมีการปรับเปลี่ยนยังไงอะสถานการณ์รอบนอกมันต้องเปลี่ยน แล้วเราต้องยอมรับให้ได้กับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น เพราะเราจะยกระดับไปตามพลังงานที่เราดึงดูดเข้ามานั่นเอง แล้วสิ่งที่ Higher Self อยากบอกเลยก็คือ จักรวาลใบนี้เหลือเฟือ จักรวาลใบนี้เหลือเฟือ คุณปลูกเมล็ดพันธุ์อะไรลงไป ในจิตใต้สำนึกแล้วดึงดูดอะไร ขอบคุณอะไร เขียนอะไรลงไป ย้ำติดจิตใต้สำนึกมันกำลังจะเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความพรั่งพร้อมที่คุณได้เจอ ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงและความท้าทาย ฟ้าใหม่มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้ง อีกครั้งนะแม่หมอใช้คำพูดนี้ แปลว่ามันเคยเกิดขึ้นกับคุณมาแล้ว กับความท้าทายในครั้งนี้ มันเป็นความรู้สึกที่เบา ปิติ เย็นมาจากจักระหัวใจ สิ่งต่างๆ จงปล่อยวาง ความขัดแย้ง ตัวตนเก่าๆ สิ่งที่มันมาทำให้เราไม่ได้เติบโต คุณคือผู้ ลิขิต free will เจตจำนงนี้มาเพื่อคุณ ให้คุณได้ดึงดูดประสบการณ์ต่างๆ แต่ถ้าคุณไปผิดเส้นทาง แน่นอน Higher Self ย่อม ทำทุกวิถีทาง เพื่อทำให้คุณกลับเข้าสู่เส้นทาง เพื่อให้คุณไม่ไปบาดเจ็บ เพื่อให้ทำให้คุณ พอแล้ว องค์ความรู้ของคุณมันพอแล้ว ศักยภาพของคุณมันดีพอแล้ว เราไม่มีใคร perfect หรือว่าสมบูรณ์ เรามาเพื่อเรียนรู้ความเป็นตัวเรา ในรูปแบบที่เป็นตัวเรา คุณจะได้เรียนรู้และแก้ไขปัญหานั้นๆได้ด้วยตัวคุณ จงร่ายล้อมตัวคุณเองไปด้วยผู้คนที่มี vibration ระดับเดียวกัน จงร่ายล้อม สถานการณ์รอบนอก ไปด้วย พลังงานที่คุณสามารถ protect ปกป้องตัวเองได้ พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่คู่ควรเหมาะสม คุณจะรู้เลย ถ้าคุณอยู่ที่ไหนแล้วคุณรู้สึกว่าไม่สบายใจ ไม่สบายกาย นั่นไม่ใช่พื้นที่ของคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ที่ไหนแล้วมันเบา จังหวะนั้นคุณจะได้รับการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณอีกครั้ง แล้วมันมีสารที่คุณจะได้รับหลังจากนี้นะ อาจจะมาในรูปแบบของการที่คุณ อยู่คนเดียว การที่คุณเจอกับปัญหารุมเร้าจนตัวเองจะต้องยอมจำนนกับสถานการณ์นั้น และทำให้คุณกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งว่าเกิดสิ่งใดกับคุณ คุณจะต้องกลับเข้ามาภายใน นี่คือสิ่งที่ Higher Self บอกว่าออกไปไกลแล้ว ได้เวลาแล้วที่จะกลับมา รับฟังเสียงภายในตัวเอง คุณจะ จัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณที่รัก ทุกท่าน คุณจะจัดการทุกอย่างได้ ไม่มีอะไรที่มันเกินความสามารถของคุณ คุณจะ พาตัวเองณจุดจุดหนึ่งที่เราเรียนรู้ประสบการณ์ในชีวิตมา ไม่ว่าจะเป็นความท้าทายความลำบากความยากขนาดไหน ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตัวเองเป็น คนที่ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว การมาเกิดเป็นมนุษย์ทำให้เราได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง จงขอบคุณกายเนื้อจิตวิญญาณนี้ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ และจงยอมรับว่าจิตวิญญาณของเราคือเด็ก จงเรียนรู้ที่จะมีความสุขสนุกกับการใช้ชีวิต อย่าต้านผลักสิ่งที่จักรวาลมอบให้ อย่าต้านผลักสิ่งให้ที่ Higher Self กำลังสื่อสาร อย่าต้านผลักตัวตนที่แท้จริงของตัวคุณเอง เพราะสิ่งที่ตัวคุณเองอะ ภายใน Higher Self เป็นคนจัดสรรมาให้ นั่นคือสิ่งที่มันคู่ควรสำหรับคุณเสมอ คุณคือคนที่สามารถพาตัวคุณเองออกจากสภาวะนี้ได้ ยอมรับ เข้าใจ เรียนรู้ ให้อภัย ไม่ว่าบทเรียนใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะ เพื่อนๆนะตอนนี้ เชื่อว่า คุณเก่งพอ คุณเก่งมากๆที่ จะก้าวผ่านณวาระนี้ไปได้ นะคะ เข้าใจแล้ว เห็นไหม The Hermit Justice โอเค <sighs> เข้าใจนะ ในสิ่งเพื่อนๆเพื่อนๆเข้าใจในสิ่ง ที่ฟังพูดออกไป และสิ่งที่ Higher Self อยากจะสื่อสารเลยตอนนี้ก็คือคุณเข้าใจ คุณได้ยินแล้ว คุณได้ยินสารนี้แล้ว ในสิ่งที่ไพ่ได้สื่อออกมา และในสิ่งที่จิตวิญญาณของแม่หมอฟางได้สื่อสารออกมาถ่ายทอดออกมา ขอให้คุณไปข้างหน้า อารมณ์และความรู้สึกอะไร มันล้วนไม่จีรัง ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอ จงขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า ด้วยจิตวิญญาณที่มี สติเรามาเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และทำหน้าที่ณปัจจุบันของตัวเองให้ดีที่สุด กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ ใครไม่รู้แต่เรารู้ เราทำอะไร เราเรียนรู้อะไร เราแบ่งปันอะไร จงเรียนรู้ จงเรียนรู้และเข้าใจตัวเรา จงเห็นคุณค่าในตัวตนของเรา เราทำอะไร เราหยิบยื่นสิ่งใดไป สิ่งนั้นจะวนกลับมาหาคุณเสมอ อดทน คำนี้เลยนะ อดทน อดทน สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มามันไม่ได้เสียเปล่า แต่อยู่ที่ว่า คุณจะยอมรับตัวเองได้ตอนไหน มันเหมือนเป็นการทดสอบทางสภาวะจิต อีกด่านหนึ่งเลยนะคะ จิตของคุณทรงพลังมาก ทรงพลัง เพราะคุณไม่ได้มาเรียนรู้ประสบการณ์ เพื่อที่ให้จิตวิญญาณดวงนี้ได้มีประสบการณ์ แต่คุณมาเรียนรู้และคุณยังมาเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ที่คุณมีแก่มวลมนุษย์อีก มันเป็นการที่ เหมือนอยากจะสื่อมาว่าคุณมีประสบการณ์เยอะแล้วอะค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องมาถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวคุณเองในรูปแบบต่างๆเนาะถ้าเพื่อนๆเห็นเลยก็คือ อย่างสายจิตวิญญาณบางทีก็ถ้าคุณคอนเน็กกับไพ่คุณก็อาจจะสื่อสารร่วมกันกับไพ่หรือมาทำบทเรียนมาทำพอดแคสต์มาทำประสบการณ์มาช่วยในเรื่องของจิตวิญญาณหรืออะไรก็ตามที่มันพาคุณหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่คุณเจอ แต่ละคนแต่ละท่านได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปบางคนต้องปลดล็อกทางสภาวะจิตใจมาจากเรื่องครอบครัวบางคนรวยนะมีทรัพย์มีทุกสิ่งทุกอย่างเอื้ออำนวยความสะดวกแต่โดนในเรื่องของสภาวะจิตใจที่ทำให้ลุกไม่ขึ้น บางคนบางท่านโดนเรื่องการเงินหนักมากเลยแต่ไล่ล้อมไปด้วยครอบครัวความแฮปปี้และก็ผาสุกแต่จะมองไม่ค่อยเห็นตรงนั้น พอไม่เห็นบุคคลรอบข้างเลยเพราะว่าด้วยความรู้สึกที่เราไปฟิกกับสิ่งที่มันขาด ทุกคนเลยนะ ต้องใช้คำพูดนี้นะมนุษย์เนาะมนุษย์โดยทั่วไปจะโฟกัสไปที่จุดที่ตัวเองขาด รวมทั้งตัวแม่หมอฟางเช่นกันก็ผ่านประสบการณ์นี้มาเช่นกัน ถ้าเราไม่เจอณตรงเนี้ยแม่หมอฟางจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าถ้าคุณ ขอบคุณก่อนต้อง รู้สึกขอบคุณก่อน กับสิ่งที่เรามีและเห็นคุณค่าก่อน แล้วสิ่งต่างๆมันจะถูกต้อนมาหาเรา องค์ความรู้ข้อมูลเพราะเราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองก่อนยอมรับในตัวเราเองก่อน ยอมรับ ในมิติเนี้ย พลังงานของเรายอมรับในสิ่งที่เรามีก่อนยอมรับและเห็นคุณค่า ให้อภัยตัวตนของตัวเราว่าเราเกิดมาในรูปแบบนี้แล้วเรามีความสุขด้านใดมองสิ่งดีๆที่เรามี พอเรามองเห็นสิ่งที่เรามีปุ๊บเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราขอบคุณไปมันจะ มาหาเรา แล้วมันมากกว่านั้น โลกใบนี้พลังงานที่ใหญ่ที่สุดคือพลังงานแห่งรักพลังงานของ รักไร้เงื่อนไขพลังงานแห่งรักอ่ะพระผู้สร้างผู้ให้คนที่อยู่ในเรื่องของรักไร้เงื่อนไขคุณจะต้องแบ่งปัน มันมีการแบ่งปันไร้เงื่อนไขให้ไปโดยที่เราเองอะรู้สึกว่าเต็มพร้อมแหละแต่คุณจะต้องเติม เต็มได้ด้วยตัวคุณเองก่อนนะ คุณจะต้องจัดการสถานการณ์บางคนบางท่านควบคู่กันไปแล้วแต่ วาระแล้วแต่การดึงดูดแล้วแต่พลังงานของแต่ละคนด้วยเช่นกัน คุณจะตัดจบวาระกรรมณปัจจุบันได้นะ แต่มันจะยากเพราะอะไร เพราะแต่ละคนมีความเชื่อ ไม่เท่ากัน ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสามารถตัดภพตัดชาติตัดกรรมณปัจจุบันได้ มันก็ทำได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องไปโทษแล้วมันเป็นกรรมเก่าหรือมันเป็นอะไร จงเชื่อมั่นว่าขอ ในการใช้ชีวิตณตรงนี้ เริ่มตรงนี้ นะ น่าจะมีบทความใดบทความหนึ่งที่แม่หมอฟางเคยทำหรือน่าจะทำไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลง อันนี้ก็น่าจะมีด้วยเช่นกัน นี่เป็นข้อความที่ผ่านพลังงานของแม่หมอฟางมาด้วย เหมือน Higher Self เขาเป็นห่วง Higher Self ก็คือตัวตนของเรานั่นแหละ มาให้กำลังใจ ว่าให้เห็นคุณค่าเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีความสุขได้แล้ว แล้วก็มองสิ่งดีๆที่มีอยู่ก่อน เห็นคุณค่าตรงนี้ก่อน เริ่มที่ตัวเรา เริ่มที่ตัวเรา แล้วคุณจะเห็นว่าตัวเรานี่แหละที่จะจัดการกับทุกๆสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยม จงอย่ากักขังดวงจิตวิญญาณนี้ให้อยู่กับการหากินหาใช้ แล้วก็หมกมุ่น แล้วก็มองไม่เห็นเลย รอยยิ้มของตัวเอง รอยยิ้มของ ลูกๆ รอยยิ้มของคุณพ่อคุณแม่ บุคคลรอบข้าง แน่นอนเลยก็คือรอยยิ้มของตัวคุณเอง คุณจงมองตัวเองเข้าไปในกระจก แววตาสีหน้าท่าทางของคุณปิติยินดีมากน้อยเพียงใด นั่นคือคุณต้องสัมผัสให้ได้ผ่านกายภาพนี้เลย แล้วคุณจะคอนเน็ก เชื่อมต่อ เชื่อมโยง ทุกการกระทำ ทุกคำพูด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยมีความบังเอิญเลย ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปเพื่อเรา เพื่อเราโดยเฉพาะ ถ้าคุณชัดเจนว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร พลังงานของคุณดึงดูดสิ่งใด คุณจะได้สิ่งนั้น แต่ถ้าคุณยังสลัดตัวตนเก่าๆไม่ได้ เพราะมันปลูกอยู่ในจิตใต้สำนึก มันอาจจะปลูกฝังมาจากการใช้ชีวิตของคนในครอบครัว มันถูกเกลี้ยกล่อม มันถูกหล่อหลอม มันถูกเลี้ยงดูมาด้วยพฤติกรรมแบบนั้น เราก็ต้องให้เวลาตัวเรา ได้มีการคอนเน็ก ยิ่งคุณผ่านประสบการณ์แล้วหรือสะสมประสบการณ์มากเพียงใด แปลว่า คุณมาเพื่อเรียนรู้ แปลว่าศักยภาพของคุณมาเพื่อเรียนรู้สิ่งเนี้ย แล้วทุกๆบททดสอบนะ มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณก้าวผ่านมันไปได้อะ โอ้โห ศักยภาพของคุณ มันยิ่งใหญ่10ดาบอะค่ะ สิ่งที่คุณจะเจออะ มันไม่ใช่แค่3ดาบอะ แต่มันคือ10ดาบอะ แล้วมันจบแล้วค่ะ มันจบแล้ว ถ้าบททดสอบครั้งนี้คุณผ่านมันไปได้ มันจบแล้ว สิ่งที่เข้ามาหลังจากนี้ของคุณคือจะ ดีดนิ้วอะ ดีดนิ้ว เพราะว่าคุณจะบอกตัวเองว่า นี่คือบททดสอบ แล้วบททดสอบครั้งนี้เราเคยผ่านมาแล้ว แล้วครั้งนี้เช่นกัน เราก็จะผ่านมันไปได้เช่นกัน นี่คือบททดสอบที่จะเข้ามาทดสอบว่าคุณไปอีกระดับหนึ่งแล้วของด้านจิตวิญญาณ แล้วทุกๆบททดสอบถ้าคุณก้าวผ่านไปได้ คุณจะได้รับของขวัญเสมอ นี่คือกฎของจักรวาล และนี่คือสิ่งที่ Higher Self ให้มาเป็นของขวัญเนี่ยเห็นไหมคุณกำลังจะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่คู่ควรสำหรับคุณ ก่อนหน้านี้เหมือนจะให้มาแล้ว แต่คุณรอคอย คุณไม่ได้มีการ take action หรือคุณไม่ได้ใช้สติปัญญาในการก้าวข้ามผ่าน คุณนอนรอ คุณเฝ้ารอ โดยที่ให้มาแล้วแต่คุณก็ไม่ได้ฟัง ให้มาแล้ว ให้มาแล้ว คุณมองไม่เห็นเลย ให้งานมาแล้ว ให้โอกาสมาแล้ว หยิบยื่นมาให้แล้ว ความรู้สึกดีๆ อะไรก็ตามให้มาหลายรอบแล้ว วนเข้ามาในชีวิตหลายรอบแล้ว แต่มองไม่เห็นเลย เพราะคุณปิดกั้นทุกอย่าง เนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่ Higher Self อยากจะบอก สูดลมหายใจลึกๆค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้หายใจลึกๆก่อน แล้วคุณจะเห็นเลยว่าโลกใบนี้สวยงาม บางคนบางท่านไม่มีโอกาสได้เห็นภาพอันสวยงาม บนโลกใบนี้ด้วยซ้ำ แต่คุณกลับเห็น คุณกลับได้ยิน คุณกลับได้สัมผัส ร่างกายมนุษย์นี่แหละค่ะ โลกมนุษย์ของเรานี่แหละค่ะ คือโรงเรียนขนาดใหญ่ที่มีหลากหลายบทบาท หลากหลาย วัฒนธรรม หลากหลายการใช้ชีวิต เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ที่มีวิชา มี คำสอน มี เขาเรียกไง มีหลักสูตรมาเยอะ แต่คนที่จะ ทดลอง และเรียนรู้ก็คือตัวเรา เราเป็นคนเลือกวิชาที่เราจะเรียน และเรารู้ว่าเวลาที่เรียนมาสักพัก เราจะต้องเข้าการสอบเพื่อให้เรารู้ว่าเราเรียนรู้บทเรียนนั้นได้จริงๆแล้ว เมื่อคุณสอบผ่าน คุณจะได้รับการเลื่อนระดับ แต่ก่อนที่จะเลื่อนระดับมันก็ต้องมีการเฉลิมฉลอง เพราะคุณได้เลื่อนระดับ เห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการเรียนเลย นะคะ อ๋อ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แม่หมอฟางมีช่องฟ้าให้เพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ ยังเขาเรียกไง ก็ว่าจะไปอัพตรงนู้นด้วยเหมือนกันประมาณนี้เนาะ แต่ก็จะเป็นเนื้อหาเดียวกัน นะคะ ประมาณนี้เพื่อความหลากหลายเนาะ เพื่อความหลากหลายของเพื่อนๆที่ถูกจริตในการ รับฟังเพื่อเปิด หลายๆทิศทาง นะคะ แล้วก็ เชื่อมั่นโอบกอดตัวเอง เรียนรู้ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ก้าวผ่านตรงนี้ไปอย่างมีเหตุมีผล ไม่โทษไม่กล่าว มองเห็นสิ่งดีๆที่คุณได้รับจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ก็ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ